สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kung Story การเดินทางครับ สำหรับวันนี้เราจะไปกางเต็นท์กันที่ลานเพาะรักสระบุรีนะครับผม เป็นลานกางเต็นท์ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะครับผมใช้เวลาในการเดินทางประมาณสองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงนะครับผม นี้เราก็ขับมาใกล้จะถึงแล้วนะครับผม ทางเข้าก็จะเป็นประมาณนี้ครับทางคอนกรีตครับทางเล็กๆเข้ามาครับ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
พอเราวิ่งมาถึงทางเข้านะครับผมจะมีป้ายสีฟ้าๆนะครับผมให้เลี้ยวขวาเข้ามานะจะเป็นทางดินแดงนะครับวิ่งตรงเข้าไปเลยนะครับผม
คือบ่แม่นคือจั่งรีวิวไว้อยู่ของ
มันท่านดีฮอดหมอง
อ๋อแม่นอยู่แม่นอยู่ แหมคนออกริมน้ำเบิดแล้ว เจ้าเพิ่งคือแคบแท้ เขาเจ้าออกริมน้ำเบิดแล้ว หรือเขาเจ้าบ่ทันได้ออก
เจ้าเริ่มการเลย
นี่เด้ถอยเข้านี่
ตอนนี้ก็ถึงลานกางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็รอเวลาครับยังลงทะเบียนยังไม่ได้ครับคนเก่าเขายังไม่ออกนะครับผม เราก็ยังไปกางเต็นท์ยังไม่ได้นะ
ว่าจะบอกเอาแล้วมาจอดมีคนออกมา
ตอนนี้ก็เจ้าของลานก็เรียกให้มาลงทะเบียนนะครับผม ลงทะเบียนรอนะครับผม
ส่วน
ลานกางเต็นท์เพาะรักแคมปิ้งนะครับ ก็จะมีกฎนะครับผม ห้ามเปิดเพลงเสียงดังเกินสี่ทุ่มนะครับผม สี่ทุ่มงดใช้เสียงนะครับผม ห้ามดูดบุหรี่ในลานกางเต็นท์นะครับผม
เปิดข้อข้อเอา
มีการเซ็นลายลักษณ์อักษรนะครับผม แล้วก็ถ่ายเอกสารสำเนาบัตรประชาชนนะครับผม มีการเซ็นแบบจริงจังเลยนะครับผม ถือว่าความปลอดภัยดีเยี่ยมนะครับผม ลานกางเต็นท์ ของลานเพาะรักนะครับผม ถือว่าโอเคครับผม ตอนนี้ก็เวลา สิบโมงเช้าแล้วนะครับผม คนที่เขากางเต็นท์เมื่อคืนก็เริ่มเก็บแล้วครับ เริ่มทยอยเก็บแล้วครับผม ส่วนรถเราก็จอดอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศก่อนครับ ก่อนที่จะไปกางเต็นท์ครับ เดี๋ยวไปเดินรอบๆก่อน ตอนนี้ก็นั่งชิวๆครับผม บรรยากาศ ช่วงประมาณบ่ายสามโมง
มันบ่ได้มันบ่ได้หอม
ฮะ
มันมักเด้
นี่บ่
ขาว
อ๋อ
เออมันน่ะ เพิ่นก็บ่กางกางให้เนาะ
เขาเขาก็ว่าอยู่เต็นท์คือส้มส้ม
ทางเย็น
คือคือกัน เพื่อนบ้านก็มาเต็มหมดแล้วครับ มันแดดบ่หม้องนั้น หรือว่าจั่งใดหรือมันบ่ได้วิว มันแดดบ่
บ่เพิ่นมานำกัน
มันก็ร่มเดะนี่
เพิ่นมานำกันมันเพิ่นยัง
เพื่อนบ้านเราก็ทยอยมาแล้วนะครับผม เต็นท์เริ่มเต็มหมดแล้วนะครับ ฝั่งนู้น ก็เริ่มเต็มหมดแล้ว
มียังบ่ บ่ขวดนั่นไหม
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีตอนเช้าครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงแล้วนะ อันนี้ก็คือลานจอดรถครับ เป็นลานจอดรถของลานกางเต็นท์เพราะรักนะ ช่วงเช้าๆแบบนี้ครับ ก็จะมีกิจกรรมนะครับผม กิจกรรมทางลานนะครับผม เขาจะให้ใส่บาตรทำบุญนะครับ ร่วมกันนะครับผม สำหรับใครที่มาท่องเที่ยวลานเพราะรักแคมปิ้งนะ เขาจะมีกิจกรรมใส่บาตรช่วงเช้านะ นี่เจ้าของลานก็กำลังเตรียมของกันอยู่ครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับ นี่ข้างในห้องน้ำเป็นห้องส้วมนะครับ ห้องน้ำสะอาดดีครับผม อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ มีรองเท้าไว้ให้ มีเครื่องปรับน้ำอุ่นนะครับ เป็นห้องน้ำ นี่จะเป็นลานจอดรถอีกว่ะ
สามจุด บ่มีเงินใช้เนาะ มันมันมีแต่เงินแบงก์ใหญ่แหม
ฮะ
มีแต่แบงก์ร้อย
ทำบุญเสร็จนะครับ ใส่บาตรตอนเช้าเสร็จก็มานั่งกินข้าวเช้าครับผม หน้าเต็นท์นั่งไม่ได้แล้วนะ แดดร้อนนะครับผม <laughs> นั่งไม่ได้แล้วครับ ต้องมานั่งข้างเต็นท์เอาครับ หน้าเต็นท์นั่งไม่ได้เนาะ ร้อนจัด เราก็เก็บของไว้ที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนบ้านเราก็เก็บของแล้ว เตรียมกลับบ้านครับผม เพื่อนบ้านเราก็เก็บของแล้วครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมคอยดูว่าคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม